วัสดีครับ พบกับ Mentor Gym Athlete School วันนี้ผมมาสอนท่า Machine Press ท่านี้จะได้กล้ามเนื้ออกตรงกลางนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นยังไง อย่างแรกคือการปรับเบาะนะครับผม เราจะปรับเบาะให้อกกลางของเราชี้ตรงกับกิฟ ในลักษณะนี้เอามือเทียบวัดอย่างนี้ก็ได้ครับผม จากนั้นวิธีการเล่นให้เราจับตัวกิฟขึ้นมา แขนเราจะไม่กว้างจนเกินไปหรือแคบจนเกินไปลักษณะนี้ แขนของเราเนี่ยตรงข้อมือเราตรงกับข้อศอกนะครับผม ปึ๊บ จากนั้นให้เราเซตตัวโดยการยืดอกและกดสะบักลง มุมองศาศอกของเราจะไม่อ้าขึ้นมาในลักษณะนี้ พยายามกดลงครับมุมประมาณ 45-60 องศา จากนั้นหายใจเข้าออกแรงดัน หายใจออก ดันขึ้นให้สุด จากนั้นเกร็งต้านหายใจเข้า ลงจนรู้สึกว่าอกเรายืดสุดแล้ว จากนั้น ดันขึ้นไป หายใจออก ต้านหายใจเข้า เล่นให้เป็นจังหวะเดียวกัน ในลักษณะนี้ครับผม ข้อควรระวังในท่านี้นะครับ คือการที่มุมศอกของเราเนี่ย ขนานกับตัวหัวไหล่มากเกินไป จะทำให้ไหล่หน้าของเราเนี่ยบาดเจ็บได้ ต้องระวังนะครับท่านี้พยายามกดศอกลง นี่คือท่าเล่น machine press ที่ถูกต้องครับผม